สวัสดีค่ะ วันนี้มาริมน้ำทะเลสาบ เขาบอกว่าอากาศจะดี ก็ก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าพอต่อๆไปแล้วจะเป็นยังไงว่าลมมันแรงช่วงของที่ริมน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไร ชวนน้องๆ มาเหวี่ยงหรือว่ามาตีฮูลาฮูปกันในวันนี้ก็จะมีน้องคนหนึ่งเขาอยากหัดเป็น ก็เลยว่ามาเลยมาเลยมาเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ให้สุขเป็นคนติวให้เป็นโค้ชให้ เพราะว่านั่นโอ้โหเป็นระดับปรมาจารย์ แล้วก็สนใจเหมือนกันนะว่าห่วงอันนี้ที่มีเนี่ยค่ะ มันมันกี่กิโลก็เลยลองชั่งดูเมื่อเช้านี้ อันนี้โลครึ่ง ก็ใหญ่อยู่ค่ะ กว้าง ความหนักมันก็ตอนนี้เล่นได้ แต่ว่าที่ของสุขนั้นเขาก็สามโลสองขีดนะคะ อันนั้นหนักมากเลย ใหญ่มาก โอ้โห แล้วเวลาเล่นตอนนั้นลองก็รู้สึกว่าเคล็ดไปเลยตรงเอวตรงนี้ แล้วก็ขาเนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงช่วงตรงนี้ตรงน่องเลยค่ะ มันก็จะปวด แล้วก็เพราะว่าเรารับน้ำหนักเยอะ ช่วงเอวตรงนี้ใช่ไหมคะ ช่วงหลังนี่มันก็จะปวด เพราะว่าเราต้องส่งแรง ให้กับห่วง แล้วมันถึงจะหมุนไปได้ ทีนี้ว่าวิธีการเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเล่นก็ สนุกสนุกสบายสบายไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าบางคนเล่นแล้วก็อาจจะมีโรคอะไรที่ว่าแทรกซ้อน เอ่อมาได้ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นฮูลาฮูป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองให้สังเกตดูไม่ว่าอย่างโรคอะไรก็ตามอย่างโควิดใช่ไหมคะ คนที่เขาเสียชีวิตหรือว่าเป็นอะไรที่หนักๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโรคอื่นที่ที่มันมันอยู่ในร่างกายอยู่แล้วไงคะ แล้วพอว่าได้รับเชื้อไวรัสจากโควิดแล้วเนี่ย มันก็เลยไปทำให้ปั่นป่วนเพิ่มมากขึ้น แล้วในที่สุดก็อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพราะว่าตัวไวรัสนั้นเข้ามาแทรกซ้อน ในลักษณะ ถ้าถามเราเองเนี่ยก่อนที่จะมาเอ่อเล่นฮูลาฮูปเมื่อนั้นเมื่อไม่นานมานี้ค่ะจริงๆเมื่อก่อนก็เคยเล่นแต่ก็ห่างๆห่างๆไปหลายปีเลย แล้วพอไปสัมภาษณ์คุณฝนที่ร้านนวด ก็เลยนึกถึงอยู่ว่าเออเราน่าจะกลับมาเล่นอีกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่ช่วยได้สังเกตเห็นอย่างชัดเจนเลย ก่อนหน้านั้นน่ะ เวลาที่เรานั่งคอมมากๆนานๆใช่ไหมคะ มันก็จะแบบขาไม่ได้ทำอะไร มันก็นั่งเฉยอยู่ที่ บางทีแล้วสมองคิด มือทำ ช่วงบนเราก็ได้เคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าช่วงล่างนั้นเหมือนแบบนิ่งไปเลย มันก็จะรู้สึกว่าปวดเข่าปวดขา ล่าสุดก็ปวดขาเลยค่ะ ขาขาข้างซ้าย แล้วเวลาขับรถเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ ออโต้ แล้วพอมาเหวี่ยง เอ่อฮูลาฮูปเนี่ยค่ะ มันหายอ่ะ ค่ะ นั่นคือว่าในส่วนของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าสรีระร่างกายเราเป็นยังไง เรามีโรคประจำตัวไหม หรือ การเอ่อเคลื่อนไหวอะไรของเราบางทีแล้วมันก็ผิดลักษณะ แต่ว่าเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะพูดว่าก็ต้องดูร่างกายเราด้วยนะคะว่า ว่าเราเล่นแล้วเราผิดปกติอะไรไหม เราปวดตรงไหนไหม หรือว่ามันช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง สังเกต ตัวเองด้วย แล้วก็ถ้าคนอื่นเขาเป็นเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็น และในทางกลับกัน สิ่งที่เราเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูดูเอาละกัน แล้วถ้าใครเป็นโรค ท้องลำไส้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ต้องดูก่อนว่ากีฬานั้นๆ หรือฮูลาฮูปนี้เหมาะกับเราไหมอย่างไร นะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาก็เกือบมากันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฟิตไว้ก่อน ฟิตไว้ก่อน เราอายุน้อยที่สุด เดี๋ยวเหนื่อยง่าย เดี๋ยวไปตรงริมน้ำไม่ทราบว่าจะมีที่ไหม เมื่อวานมาสำรวจทีงแล้วค่ะ แล้วมันเห็นว่างๆ แต่ว่าวันนี้อากาศดี คนที่นี่เขาก็จะออกมาทำกิจกรรมมาเดินเล่น เล่นเรือใบ คนก็จะเยอะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เยอะมาก ดีนะ ธรรมชาติ อากาศดีค่ะ โอ้ยสบายเลย <laughs> เนาะออกกำลังเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ดูด้วยว่าเราปวดเมื่อยตรงไหนเล่นแล้วมันเจ็บตรงไหนอะไรยังไงก็สังเกตตัวเอง อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ในการเล่นเนี่ยมันจะหน้าท้องนี่ใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยนวดเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าห่วงมันเรียบๆอย่างนี้ค่ะ ช่วยนวดหน้าท้อง จะมีความรู้สึกว่าเลอบ่อยขึ้น รู้สึกมันโล่งที่ท้องเพิ่มมากขึ้น ค่ะ ดีจังเลย แล้วรู้สึกกระฉับกระเฉงด้วย เวลายืนอยู่เฉยๆแล้วทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ยบางทีนะเผลอแบบเออแบบโยกย้ายไปด้วยเลยเหมือนว่าเล่นมีห่วงฮูลาฮูปอยู่ เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาแบบเล่นมวยปล้ำหรือกล้ามใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะเขาเวลาเดินนี่เขาก็จะแบบโอ้โหแบบกล้ามใหญ่เลย มันกล้ามเนื้อไง แล้วหน้าท้องการหายใจ อาจจะฝึก รู้สึกเวลาที่เราหายใจก่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างถ้าเราหายใจเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า เวลาลมมันขึ้นมาเป็นยังไง เวลาที่เราหายใจออกเป็นยังไง อันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนิดๆนะคะ แต่ว่าคุยได้ด้วยโยกได้ด้วย แต่เมื่อก่อนคงไม่ได้อะหอบไปแล้วค่ะ ดีจังเลย <sighs> เริ่มร้อนแล้วค่ะ มานี่มานี่ มานี่สองคนเลย มากลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวลูกอ่ะหนูยืนยืนตรงนี้ดิคะ เดี๋ยวป้าดูกล้องอยู่ว่าโอเคไหม อ่ะเล่นได้ไหม ลองลองไหมคะ ไม่ได้ทั้งสองทั้งสองคนเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เออเออลอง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 สิ ลองสิ เอาแม่ลอง
แม่ลองเหรอคะ โอ้โหมีเจ็บนะคะเนี่ย
อ่ะอ่ะห่างห่างหน่อยลูก <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ก็มันรู้สึกว่ากลัวกลัวกล้ากล้าๆนะ กลัวแบบห่วงห่วงห่วงจะเข้ามาหาฉันหรือเปล่า อย่านะอย่านะไอ้ไอ้ห่วงก็ตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสุสุใกล้ถึงหรือยังคะ
เลทอยู่ค่ะ
เลทอยู่
เลทอยู่เลทอยู่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นเราคุยกับหนูคนนี้ก่อนได้ไหมมะขามเนี่ย อ่ะเดี๋ยวได้ยืนตรงนี้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปลี่ยนใหม่